สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับ Jacky อีกแล้วนะคะ ในภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ วันนี้จะมาเสนอประโยคที่มีชื่อว่า วันเสาร์นี้ฉันจะไปเยี่ยมเธอนะ เราจะพูดว่ายังไงในภาษาเยอรมันนะคะ
So ประโยคมาเลยค่ะ ประโยคประโยค So ich besuche dich am Samstag. Ich besuche dich am Samstag นะคะ Ich besuche dich am Samstag เนาะโอเค so เรามาดูคำศัพท์กันค่ะ คำศัพท์ตัวแรกนะคะ นั่นก็คือ ich ที่แปลว่าฉันนั่นเองนะคะ besuche ผันนะคะ ich คู่กับ a ก็จะแปลว่าไปเยี่ยมนะคะ จะไปเยี่ยมคือยังไม่ได้ไปนะคะ แล้วก็ dich ตัวนี้มาจาก du พอมาอยู่ตำแหน่งที่ สาม ตรงนี้นะคะ เขาก็จะกลายเป็น dich du กลายเป็น dich นั่นเองนะคะ แล้วก็ am Samstag เนี่ยก็คือวันเสาร์นะคะ แล้วก็วันเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะมี am มาข้างหน้านะคะ โอเค อีกหนึ่งรอบค่ะ Ich besuche dich am Samstag นะคะ ถ้าเกิดเราจะไปวันอื่นก็ได้นะคะ ถ้าไม่ไปวันเสาร์เราก็เติมวันจันทร์ก็ am Montag เนาะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เราก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะ วันเสาร์นี้ฉันจะไปเยี่ยมเธอเขาพูดว่ายังไงในภาษาเยอรมัน เรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน Tschüss.